สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศร้อนๆนะคะ ก็จะไปกินน้ำเย็นๆ หรือว่าดื่มน้ำเย็นๆกันที่ฝั่งหนองตุงนะคะ ร้านที่ใกล้ๆหนองตุงนะคะ จะไปชมบรรยากาศที่แบบว่าน่าเที่ยวแล้วก็เย็นสบายนะคะ จะไปกับน้องสาวนะคะ โอเค ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่เชียงตุงร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมาก ร้อนๆเลยอะ ร้อนสุดๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะร้อนแบบเหมือนที่เชียงตุงไหมนะคะ น่าจะที่ประเทศไทยน่าจะร้อนกว่าที่เชียงตุงอีกเนาะ <laughs> ที่เชียงตุงก็ร้อนแล้วนะคะ น้องทองหนุ่มกับน้องฟองนวลนะคะก็พามาดูบรรยากาศที่หนองตุงนะคะ อากาศแบบ บรรยากาศ เย็นๆนะคะ นี่เขาทำใหม่นะคะ นี่เขาทาสีทำใหม่หมดเลย เขาเอาเก้าอี้ออกแล้วนะคะ เพราะว่า เขาจะทำใหม่ <coughs> ว้าย นี่ แม่น้ำหนองตุงกว้างมากเลยค่ะนี่ พวกนวลเป็นไงบ้างสดชื่นไหมหรือว่าร้อน สดชื่นหรือว่าร้อน ร้อนหรือว่าสดชื่น
ร้อน
<laughs> อันนี้กินรสทุเรียนเป็นยังไงบ้าง อร่อยใช่ไหม
หอม
หอมๆไหม จะออกรสทุเรียนนะคะ เพราะว่าเราจะซื้อเป็นลูกกินก็แพงไปนะคะ เพราะว่าตังค์เราไม่พอนะคะ ก็ต้องกินน้ำทุเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้แค่แก้วหนึ่งเนี่ย 1,500 จาร์ดนะคะ นี่ถ้าพี่ FC ที่ประเทศไทยนะคะ มาเที่ยวเชียงตุงนะคะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือหนองตุงนะคะ ที่เที่ยว ของในเมืองของเรานะคะ จุดเด่นเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เชียงตุงก็นี่นะคะ มา เชียงตุงก็ซื้อมาจากหนองตุงนี้นะคะ น้ำหนองตุงมีในเมืองนะคะ นี่ ให้น้องชมวิวบรรยากาศไป อันนี้เขากำลังทำเองนะคะ เนี่ยยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ที่เราอยู่เนี่ยใกล้ๆที่เขาจะทำเมืองอ๋อ อะไรนะหอเจ้าพระจำลองนะคะ นี่นะคะ ว้าวไม่มีเก้าอี้นั่งให้นั่งเลยเนาะ นี่บรรยากาศก็อันนั้นคือ ตอนนั้นเมื่อก่อนนะคะ เป็นผับหนองตุงเขาเรียกว่าผับนะคะ ผับติดหนองตุงนะคะ เมื่อก่อนนี่ผับนี่ดังที่สุดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีผับแล้วนะคะเขามีแต่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะตอนนั้นมากินอยู่นะคะ อันนี้คือ นี่พระ อะไรเขาเรียกว่าพระเจ้า ชี้นะคะเนาะพระเจ้าชี้แบบนี้นะคะ พระพุทธรูปชี้เนาะถ้าภาษาคือแล้วก็เรียกว่าพระเจ้าแบบนี้นะคะ นี่ต้นไม้ใหญ่มีทางนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ เจาะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ย เขามีที่นั่งกินกาแฟแบบชิลๆให้ด้วยนะคะ ที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ถ้าพี่ๆ FC มาที่เชียงตุง มาเที่ยวชมกันได้นะคะ อันนี้คือสถานที่ในเมืองนะคะ <laughs> ถ้าสถานที่ทางว่านนอกนะคะ ทางนอกเมืองเนาะก็จะเป็น สถานที่เที่ยวก็จะเป็นหนองปลาแล้วก็น้ำตกอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เที่ยวก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ ก็อยากไปดูธรรมชาติก็ต้องไปดูในนา <laughs> ไปไหม
ไป
ไป จะพาน้องสาวไปเดินดูธรรมชาติในนานะคะ แล้วก็จะไปจับปูจับหอย <laughs> ชอบกินไม่ใช่เหรอหอยชอบกินอยู่ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ชอบกิน <laughs> ชอบกินกุ้งนะคะ
ชอบกินกุ้ง
แต่กุ้งในนานี่จะตัวเล็กๆเองนะคะ นี่สถานที่เที่ยวเชียงตุงเรานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนองตุงแหละ นี่เขาทำแบบเนี่ย หลอกบัวใหม่นะคะ นี่ น้ำหนองตุงจะเป็นสีเขียวๆนะคะ เนี่ยมันจะกว้างมากเลยนะคะ มันจะกว้างเข้าไปทางนู้นอีกนะคะ เพราะว่า เหมือนคล้ายๆ แบบโตแบบสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้เนาะ อะไรนะ ไม่มานานเท่าไหร่แล้วหนองตุง
ก็นานอยู่
เป็นหลายปีแล้ว
<laughs> น่าจะปี
<laughs> น่าจะปีแล้วนะคะ เพราะน้องไม่ค่อยแบบว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เพราะว่าน้องก็อยู่บ้านนะคะ
มาก็ไม่ได้แวะอะไรแบบนี้นะแค่ขี่ผ่านเท่านั้น
ไปเลยเวยเลยเหรอ แล้วขี่ผ่านเองนี่พาน้องมาสูดอากาศข้างนอกนะคะ วันนี้เวครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกของสาวเชียงตุงที่เวหนองตุง
ฮะ
<laughs> ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ในรอบปี
เอารอบปีครั้งแรกในรอบปีไม่ใช่แบบว่าครั้งแรกทั้งหมดเฮ้ยอันนี้เป็นต้นอะไรอ่ะ เขาจะมีต้นปลูกแบบนี้ทั้ง แบบว่าทั้งรอบหนองตุงเลยนะคะ เนี่ย
ไม่รู้ว่าต้นอะไร
ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ ตอนเย็นๆก็จะมาออกกำลังกายกันเนาะที่นี่เนาะ เมื่อก่อนก็จะมีเก้าอี้ไว้ที่นี่นะคะเก้าอี้สาธารณะนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีไว้ให้แล้ว เพราะว่ายังไงไม่รู้เนาะเพราะว่าเขาปรับปรุงใหม่นะคะ นี่ป้ายหนองตุง นี่ ถ้าเลยมาจาก ลงซอยมาจากหอเจ้าพระเจ้านางนะคะ ก็จะเจอป้ายหนองตุงนะคะ อันนี้ ทางลงมาทางโรงแรมโฮเทลใหญ่ในเมืองเชียงตุงนะคะ นี่นะคะหนองตุงนะคะ ก็จะมี ภาษาพม่านะคะหนองตุงการก็คือ น้ำหนองตุงนะคะ นี่ก็คือหนองตุงนะคะหนองตุงนี่ก็คือแบบว่าภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือภาษาคือนะคะ น้ำหนองตุงแบบนี้นะคะ นี่ นี่สวยมากเลยค่ะให้น้องสูดบรรยากาศก่อนนะคะคือน้องไม่ค่อยออกมาเที่ยวที่ไหนนะคะชวนน้องนานๆทีนะคะเพิ่งจะมานะคะ พาสาวมาเที่ยวเชียงตุงถ้าพี่ FC ประเทศไทยมาเที่ยวเชียงตุงแบบว่าให้น้องพองนวลนำเที่ยวแบบเนี้ยน้องพองนวลโอเคไหม <laughs> เพราะว่าน้องไม่รู้สถานที่เที่ยวใช่ไหม เพราะว่าน้องไม่ค่อยไปเที่ยวที่ไหนเพราะว่าน้องไม่ค่อยรู้สถานที่เที่ยวเนาะ เพราะไม่ค่อยไปเที่ยวที่ไหน
รู้แต่ว่าพาหลง <laughs> จำทางไม่ได้นะ
เอาพันหลง น้องพองนวลจำทางไม่ได้นะคะถ้าพาเที่ยวพาไล่อยู่แต่ว่าจำทางไม่ได้เฮ้ยพองนวล
ฮะ
ถ้าหลงทางนี่พอทางออกนะถ้าหลงรักพองนวลเนี่ยแย่เลยนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโดนนี่เลย นี่นะคะคนในเมืองเชียงตุงเราก็มาเที่ยวหนองตุงกันนะคะมาชมวิวอะไรประมาณนี้นะคะอุ้ยตอนนี้เย็นมากเลยอารมณ์มานะคะ นี่พาน้องมาเที่ยวพาลูกมาเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดแบบว่าที่ทางป้ายนี้นะคะ ลงมาก็ลงเส้นทางนี้ก็เจอป้ายเลยนะคะ แก้วน้ำนี้100ไม่ใช่100 1,500 จานนะคะประมาณตังไทยเท่าไหร่พงนวล 1,500 จานประมาณตังไทยเท่าไหร่ แก้วน้ำเนี่ย
1,500 30 บาทนะ
10 บาทประมาณ30หรือเปล่าเนาะ น่าจะ30 บาทใช่ ก็โอเคอยู่เนาะนี่แก้วใหญ่นะคะแก้วใหญ่มากเลยนะคะอันเนี้ย แก้วใหญ่กว่าทุกร้านไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เห็นแก้วใหญ่น้องหนุ่มก็พูดว่าแก้วใหญ่ นี่นะคะน้องมาเอา เผือกนะคะชอบกินเผือก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นี่จะอร่อยนะคะแล้วมันจะออกรสมันๆแบบนี้นิดนึงนะคะ อุ้ยชื่นใจ นี่นะคะเป็นคลิปที่บรรยากาศหนองตุงนะคะแล้วก็มาถ่ายสถานที่ เที่ยวในเชียงตุงแล้วก็จุดที่ น่าเที่ยวนะคะก็มาให้พี่ FC รับชมนะคะเพราะว่าร้านจะเปิดแล้วเนาะน้องหนุ่มก็แบบว่าอยากให้พี่ FC รู้ที่สถานน่าเที่ยวนะคะสถานที่เที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะจุดของเมืองสัญลักษณ์ของเมืองเชียงตุงก็คือหนองตุงของเรานะคะ แล้วก็จะมี จอมเขาเรียกว่าอะไรอะพระพุทธรูปชี้นะคะจอมซักนะคะเขาเรียกว่าจอมซักแล้วก็จะมี ต้นไม้ใหญ่นะคะที่ ต้นไม้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าอะไรต้นไม้ใหญ่น่ะ ที่อะไรนะน้องผมก็ลืมแล้วต้นไม้ใหญ่น่ะแต่ว่ารู้อยู่แต่ว่าลืมชื่อไปแล้วอะ อ๋อติตะปินตาวนะคะเขาเรียกว่าภาษาพม่าเนาะเรียกว่าติตะปินตาวแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีจอมค่ำนะคะก็จะมีสามจอมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเค เราสองคนก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ FC มาเที่ยวเชียงตุงอย่าลืมมาชมหนองตุงนะคะ เพราะว่าน่าชมมากเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ด่านจะเปิดแล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจมากที่พี่ FC จะได้มาเที่ยวเชียงตุงนะคะ โอเค เราก็จะไปแล้ว บ๊ายบาย